สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปนานวิชา
วิ
วิ
ทยา
ทยาศาสตร์
ทยาศาสตร์
การศาสตร์
ทำ
ทำที่เป็นดินนักเรียน
ศึกษา
ศึกษา
ความรู้
ความรู้และทำ
และ แบบ
แบบ
ฝึกหัด
ฝึกหัด
เรื่อง
เรื่องที่หนึ่งแบบ
แรง
แบน
สัมผัส
สัมผัส
กับ
ตับ
การเปลี่ยนแปลง
แบนเปลือกแบน
การเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่
ของ
ของ
วัตถุ
วัตถุ
รู้
รู้
หรือ
ถึง
ยัง
ดา
ยัง
ดัน ดึง
การแกว่ง
ตามเป็น
ชิงช้า
ชิงช้า
ทำได้
ทำได้อย่างไร
อย่าง ไร การ
การ
แกว่ง
แกว่ง
ชิง
ชิงช้า
ช้า ทำได้
ทำได้
โดย
โดย
การการ
ออก การ
ออกแรง
ออกแรงใด
การดึง
การ ดึงหรือ
หรือ ผลัก
ดัด
ชิงช้า
ช้า สองการ
ดึง
ดึง
และ
และ
การผลักผลัก
การ ดัด
เหมือน
เหมือน
และ
และ
แตกต่าง
แตกต่าง
กัน
กัน
อย่างไร
อย่างไร
การดึง
การดึง
และ
และ
การผลัก
การพัด
ผลัก
ดัน
ผลัก
ดัด
ผลัก
ดัก
ผลัก
ดัก
ผลัก
ดัก
ผลักเหมือนกัน
เหมือนกัน
ตรงที่
ตรงที่
มีการ
มีการ
ออกแรง
ออกแรง
กระทำ
กระทำ
ต่อ
ต่อ
วัตถุ
วัตถุ
และ
และ
แตกต่าง
แตกต่าง
กัน
กัน
ตรงที่
ตรงที่
ทิศทาง
ทิศทาง
ของการ
ของการ
ออกแรง
ออกแรง
โดยการ
โดยการ
ดึง
ดึง
เป็นการ
เป็นการ
ออกแรง
ออกแรง
ในทิศทาง
ในทิศทาง
เข้าหาตัว
เข้าหาตัว
ผู้ออกแรง
ผู้ออกเอง
แรง
แรง
ส่วน
ส่วน
การผลัก
การดัด
ผลัก
ดัด
เป็น
เป็น
การออกแรง
การออกแรง
ใน
ใน
ทิศทาง
ทิศทาง
ออกจาก
จาก
ตัว
ตัว
ผู้
ผู้
ออกแรง
ออกแรง
กิจกรรม
กิจกรรม
หนึ่ง
หนึ่ง
แรง
แรง
มีผล
มีผล
ต่อการ
ต่อการ
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่
ของ
ของ
วัตถุ
วัตถุ
อย่างไร
อย่างไร
จุดประสงค์
จุดประสงค์
ของกิจกรรม
ของกิจกรรม
ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรม
นี้
นี้
เพื่อสังเกต
เพื่อสังเกต
และ
และ
อธิบาย
อธิบาย
ผล
ผล
ของแรง
ของแรง
ที่มี
ที่มี
ต่อการ
ต่อการ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
การเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่
ของวัตถุ
ของวัตถุ
ส่ง ส่ง
ตน
ลูก
ลูก
บอล ต้องออก
ต้องออกแรง
แรง เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยน แรง
การเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่
จาก
จาก
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่ง
เป็น
เป็น
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่
รับ
รับ
ลูกบอล
รับลูกบอล
ต้อง
ออกต้นออกแรง
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลง
แรง
การเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่
จาก
จาก
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่
เป็น
เป็น
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่ง ฉันดูอะไร ใด
การ
การ
ส่ง
ตุน
ลูกบอล
ลูกบอล
ให้เพื่อน
ให้เพื่อน
เราต้อง
เราข้อออก
แรง
แรง
หรือ
เพื่อ
ไม่
ไม่
หรือไม่
หรือไม่
และ
และ
ลูกบอล
ลูกบอล
มี
มี
การ
การ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
การเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
อย่างไร
อย่างไร ต้นออกแรง
โดย
โดย
ลูกบอล
ลูกบอล
มีการ
มีการ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
จาก
ตู้
จาก
จาก
อยู่
ดู
นิ่ง
โดดเด่น
เป็น
เป็น
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่
ในขณะ
ในขณะ
รับ
รับ
ลูกบอล
ลูกบอล เด็กหญิงพรหมพรธนตูตามปสาม